สวัสดีครับสวัสดีครับครูอะไรนะ
ครูอุ้มค่ะ
ครับตอนนี้อยู่ร้านครับร้านเสริมสวยชื่ออะไรร้าน
ครูอุ้มร้านเสริมสวยอาจารย์อุ้มเวอร์แฮร์ค่ะ
คุณแม่คุณแม่คุณแม่ bye bye หน่อยคุณแม่สวัสดีครับ
คุณแม่อุ้ยค่ะชื่อเดิมคือร้านเสริมสวยอุ้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้เหรอ
ค่ะ
ผมเนี่ย
จ้ะ
ผมเอาไว้1 ปีแล้วครับ1 ปีครับ2 เดือนแต่นี่ผมไม่ตัดเลยเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ แต่มันร่วงนะคะเนี่ยต้องเล็มออกสักหน่อยหนึ่งนะคะ
<laughs> แล้ว แต่นี่ผมจะพูดถามก่อน
ใช่ ค่ะ
เอาไว้คือไม่อยากตัดแต่นี่อยากจะทำอะไรให้มันเข้ารูปเข้าร่างทำแบบไหนก็จะต้องทำยังไงปรับปรุงยังไงบ้างครับ
ค่ะ หนึ่งนะคะตอนนี้แนะนำว่าให้ทำสปาผมนะคะ
ให้ดูส ปาคือ
สปาผมก็คือการบำรุงและซ่อมแซมผมนะคะ
ถ่ายภาพนิ่งเรเดอร์
ให้ผมมันนุ่มและนิ่มและเงานะคะนี่ค่ะแล้วก็คือเขาเรียกปรับสภาพให้มันดีขึ้นนะคะใช่
นิ่มเงา
ก็คือโดยวิธีการทำใส่ส่วนผสมมันจะมีทรีทเมนต์ค่ะใช้เคราตินก็ได้นะคะแล้วก็ผสมกับเชื่อมแกนการที่เราไปเชื่อมแกนนี่คือการรักษาถึงแกนในเส้นผมเลยนะคะใส่ตัวเชื่อมแกนด้วย
ที่พูดมาไม่ ที่พูดมาไม่รู้เรื่องหรอก เอาลองทำดูคร่าวๆครับ
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะทำสปาผมเชื่อมแกนผมให้นะคะแล้วก็จะซอยปรับเข้าทรงใหม่ด้วยนะคะก็นะคะคงจะเนรมิตให้อาจารย์โต้งใหม่คือเปลี่ยนโงเห้งใหม่หมดเลยนะคะ
อ่ะถ่าย
ใช่
before ก่อน before before
ถ่ายมีพอไหมคะ
before before before
นี่นะคะ
before เอา before ด้านหน้าด้วยด้านหลังด้วยครับ โอเคครับเดี๋ยวด้านหน้าเดี๋ยวนี้ครับ ครับหลังจากนี้เราจะไป <laughs> ทยอยทำแล้วก็ดูหลังจากนี้เป็นไงบ้างโอเคครับไปกันเลยครับทยอยครับครับ
ใช่ ใช่ค่ะไปเลยนะคะเดี๋ยวจะเนรมิตให้ใหม่นะคะ
ครับ
ก็
เอา
ลองใหม่
คือทำให้บาง
ซอยทำให้หนาขึ้นทำให้ผมพองขึ้นหนาขึ้นให้ดูมีเนื้อผมหนาขึ้น
ฮะ เอาเลยนึกว่าซอยนึกเอาผมออกไม่ใช่ใช่ไหม
อืม ไม่ใช่คือซอยน่ะเอาผมออกด้วยแต่ทำให้ผมมันมีพองขึ้นและหนาขึ้นนะคะให้มันมี layer นั่นเองนะจ๊ะ
ถ่ายภาพนิ่งเลย
อ่า เดี๋ยวเปลี่ยนโง่เฮงให้ครูโต้งใหม่ตัดแล้วรวยเฮงปังนะคะปังปังรวยๆเลยนะคะเพราะว่าครูอุ้มเนี่ยฉายาตัดผมโง่เฮงด้วย
เอา ครับ มีไสยศาสตร์เหรอ
ใช่แล
ผมมีไสยศาสตร์เหรอ
้วตัดผมโง่เฮงด้วยนะคะ
ครับ
นะคะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะตรงส่วนบนตรงนี้ของครูโต้งมันจะบางมากนะคะก็เลยจะต้องแต่งนิดนึงนะคะเล็มๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะคะปรับนะคะขออนุญาตค่ะแต่งให้ตัดให้เข้าทรงนะคะ ค่ะ นะคะเราจะได้
อ๋อเล็มปลาย
ใช่ค่ะเล็มปลายแล้วก็ให้มันเป็น layer นะคะ
ตัดถ่ายรูปเลยนะตอนนี้นี่ <laughs> before
Before after นะคะ เอาละค่ะ นะคะ
คุณแม่ถ้าลูกสาวทำผิดบอกเลยนะ
<laughs> ได้
อันนี้ก็มาเล็มผมแต่นั่นก็ ถ้าปกติเขายอมเท่าไหร่นะยอม
ผมถ้าทำสีนี้นะคะคุณโต้งเอาจริงๆนะ3,000 up ถึง4,000 5,000เลยนะ
ทำไมวัยรุ่นเขาชอบสีเทาล่ะ
แพง ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นสีที่ทำยากมากแล้วก็เป็นสีที่แฟชั่นวัยรุ่นและทำยากมากคือสีเทาค่ะเพราะมันต้องฟอกกันตั้งหลายรอบเลยนะคะกว่าจะได้
อืม
ขาวขนาดนี้นะคะ
เอาวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เขาอยากเป็นคนแก่นี่นี่ยังไงไม่เข้าใจ
ชอบมาก <laughs> วัยรุ่นชอบคนแก่สีนี้เขาไม่ได้เรียกว่าสีคนแก่ค่ะเขาเรียกว่าสีแฟชั่นสีวัยรุ่นสีสไตล์ญี่ปุ่นเกาหลีเห็นไหมคะเขาจะเน้นสีนี้ใช่เนี่ยค่ะ
ไม่รู้
สีนี้ทำยากมากเลยนะคะแม้กระทั่งที่เวลาที่ประกวดการแข่งขันอะไรเงี้ยผมโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องทำสีโทนนี้นะคะถึงจะได้เข้ารอบนะใช่จริงค่ะสีนี้
อ๋อ ถามจริง โอ้โห
ใช่
แสดงว่ามันสีปราบเซียนมั้งเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันขึ้นยากนะคะผมคนไทยนะคะผมคนเอเชียกว่าจะได้สีเนี้ยยากมากนะคะ
อืม อื ม
เริ่มเห็นเป็น layer แล้วนะคะ
อ่ะเดี๋ยวผม เด็มปลายเพื่อให้มัน
ทำให้ผมดูหนาขึ้น
อ๋อ
นะคะใช่ให้ดูหนาขึ้น
ของผมนี่มันผมเสียไหมมีแตกปลายไหม
มีบ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้แตกปลายเป็นขาตั๊กแตนอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะใช่ นะคะส่วนใหญ่แล้วก็จะมีแค่ว่าแห้งนิดหน่อยนะคะอ่า จ้ะ
คนผมยาวที่ถามไปเรื่อยๆ
ค่ะ
คนผมยาวเขาดูแลประจำวันประจำสัปดาห์ยังไงบ้างสระผมธรรมดา
สระผมธรรมดาแล้วก็ใส่ทรีทเมนต์นะคะทุกวันนี้เวลาลูกค้ามาสระไดร์เนาะ
ที่ ครับ
เราก็จะแนะนำว่าให้เปลี่ยนจากแชมพูเป็นแชมพูออร์แกนิกนะนะคะแล้วก็เป็นแชมพูที่แบบว่ารักษาผมให้มัน ปรับสภาพผมให้มันสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือใช้ทรีทเมนต์นะคะทรีทเมนต์ก็มีหลายชนิดใช่ไหมคะ
อืม อืม อืม
มีทั้ง เคราตินมีทั้งเขาเรียกอะไรนะคอลลาเจนแล้วก็มี เกี่ยวกับโปรตีนอย่างเงี้ยค่ะบำรุงผม
อืม
ใช่ค่ะมันมีหลายสูตรนะคะแต่สำหรับสภาพผมของครูโต้งเนี่ยหนูแนะนำเลยค่ะว่าใช้สูตรเคราตินค่ะ
เคราติน
ใช่
เขาก็จะมีที่ซองไอ้ยที่กล่องใช่ไหม
ใช่ค่ะเคราตินที่
ที่ขวด
ที่ขวดค่ะที่กระปุกนะคะมันจะมีบอกว่าเป็นมีส่วนผสมของเคราตินใช่มีโม
ยา อ๋อไม่ ยา ยาสระหรือยาทรีทเมนต์
อ่ายาทรีทเมนต์นะคะ
ทรีทเมนต์ใช่ไหมเคราติน
ใช่ ใช่
เคราติน
ของแชมพูก็มีบอกเหมือนกันนะคะ
จะต้องไปดูหน่อย
ใช่ค่ะ
ไม่เคยใส่ใจเรื่องเนี้ย
ใช่อันนี้เห็นไหมเริ่มมี layer แล้วเห็นไหมคะ
บางทีผมก็สบู่บางทีผมก็เอาสบู่สระผม
ค่ะ โอ้ เป็นกรดเป็นด่างเลยนะคะนั่นน่ะ โอ้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ไม่เคยใส่ใจตัวเองแต่ก็ ตอนนี้หลังจากที่เล็มหน้าเล็มหลังสมัครเล็มข้างบนใช่ไหม
ซอยทั้งหัวเลยค่ะเมื่อสักครู่นี้
แล้วก็นั่น
ใช่ ซอยเป็น layer ทั้งหัวเลยดูผมหนาขึ้นเห็นไหมคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น layer แล้วนะคะ แล้วก็
ถ่ายรูปได้เด้อถ่าย้รูปได้
อันนี เป็น หลอดแบบธรรมชาตินะคะ หลอดดัดธรรมชาติซึ่งทุกวันนี้ ลูกค้ามาขอดัดผมทรงนี้เยอะมาก โดยใช้เครื่องดัดดิจิตอลนะคะ ดัดเพื่อจะได้ทรงนี้กันนะคะ
ก็ร้านมีไหมร้านมีไหม
มีค่ะ ดัด volume นะคะ ดัดดิจิตอลใช่ค่ะใช้เครื่อง
โอ้ก็ร้าน อ่ะลองชี้หน่อยลองชี้ไปด้วยตากล้อง
ทางนี้เลยค่ะเครื่องใหญ่ลั่นเลย
นี่เครื่องดัดอยากได้ร้อนๆเอามาเอาแบบนี้ครับเนี่ย
ใช่แล้วนะคะลอนแบบนี้ได้เลยนะคะ สวยมากเลยเห็นไหม
ก็ประมาณนี้เนาะอันนี้คือทำให้แบบมันอยู่
ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่
คล้ายๆใส่ทรง
เสยเห็นไหมคะ ปัดเสยไปข้างหลังก็เท่เห็นไหมคะ
ปกติผมจะใส่หมวกใส่หมวกได้ไหม
ได้เลยค่ะ ใส่หมวกก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้คือจากที่เมื่อกี้ผมมันเขาเรียกว่าไม่มีความทุยเลย มันจะ
อ๋อ
slope ลงมาเป็นหัวแบนๆเลยใช่ไหมคะ หลังจากที่เราซอยแล้วเนี่ย ผมมี volume ขึ้นแล้วก็เห็นไหมคะ แค่ขยำก็ลอนเด้งแล้ว
ให้ผมถ่ายรูปด้วยนะครับ
นะคะ ใช่ค่ะ เป็น volume เลยนะคะ สวยเลยนะคะ
เออ เออเห็นพี่สาวชื่ออะไรครูอะไรนะ
ฮะ
ที่
พี่แขกเหรอคะค่ะ
พี่แขกเขาบอกให้ก่อนทางบ้านเขาเรียกเอาสเปรย์หรือเอาอะไร
อ๋อ จับลอนเซรั่มใช่
มาจับรอนสยุม จำเป็นไหมจำเป็นไหม
จำเป็นค่ะ ใส่เพื่อว่าให้ผมมันจะได้ไม่ช็อตหมายถึงว่าหนึ่งบำรุงมาใช่ค่ะไม่ฟู
ไม่กระเจิง
การที่เราใส่ setting เนี่ย มันจะทำให้ผมเขาเรียกนะจับลอนแล้วก็อยู่เป็นทรงเข้าทรงเป็นลอนๆนะคะ
อืม
เป็น curve นะคะใช่เป็น volume แล้วก็จะเพิ่มความเงาให้ผมด้วย
อืม
แล้วก็เพิ่มวิตามินให้กับผมด้วย
อืม อืม
นี่ <laughs> นะคะวันนี้
ผมคือผมไม่ชอบใส่ทุกวันมันต้องสระผมทุกวันอ่ะมันเนาะ
แนะนำว่าให้ใช้เป็นตัวนี้ค่ะ เป็นเขาเรียก argan oil
เอาถ่ายรูปหน่อยอะไรนะ
นี่ argan oil
มันคือ
มันคือตัวบำรุงผมนะคะ เป็นตัวบำรุงผมเป็นแบบชนิด oil ไม่ใช่เป็นชนิดโฟมนะคะ
โอ
ตัว้นี้เป็นแบบ oil ใช่ก็คือ argan oil
เป็น oil เป็นน้ำมัน
ใช่ค่ะ เป็นแบบน้ำมัน ซึ่งมันจะมีส่วนผสมของ argan oil คือมีตัวน้ำมัน
อืม
น้ำมันที่เป็นส่วนเขาเรียกสมุนไพร108กว่าชนิด
อืม
คือมันเป็นสมุนไพรนะคะทำจากดอกไม้ กลิ่นมันจะหอมคุณโต้งโทษนะคะ
อืม
หอมไหม
อืม
นะคะ มันจะหอมด้วย แล้วก็มีตัวเชื่อมแกนด้วยนะ มีวิตามินด้วยนะคะ นี่เห็นไหม
พูดเชื่อมแกนเชื่อมแกนเนี่ยผมยังงงคืออะไรเชื่อมแกน
อ๋อเชื่อมแกนนั้นคือเขาเรียกว่าลักษณะเป็นเหมือนตัวบำรุงซึ่งไป นึกถึง ถนนที่มันขรุขระขรุขระไหมคะ แล้วมันก็จะเป็นหลุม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 
อืม
แล้วตัวเชื่อมแกนตัวนี้ทำหน้าที่ไปโบกทับ แล้วก็ซ่อมเข้าไปในรูที่มันเป็นหลุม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 มันก็จะเชื่อมกัน
อืม
แกนของเส้นผมมันจะเป็นรูๆใช่ไหมคะพอเราใส่ตัวเชื่อมแกนไปปุ๊บมันก็จะไปเชื่อมทำให้ผมที่มันเป็นรูๆร่องๆนะคะมันก็จะเสมอเท่ากันมันจะหายเวลาเราจับเส้นผมรูดใช่ไหมคะมันจะดังกึกกึกกึกพอเราใส่เชื่อมแกนบำรุงบ่อยๆปุ๊บการที่เรารูดน่ะมันก็จะ
ลื่น
smooth เลยนั่นแหละค่ะเขาถึงว่าเน้นตัวเชื่อมแกนทุกวันนี้ร้านเสริมสวยทุกร้านนะคะอาจารย์อุ้มขอแนะนำเลยค่ะต้องใส่ตัวเชื่อมแกนให้ลูกค้าด้วยนะคะ
ชื่ออะไรนะไอ้นี่ไอ้
อ๋ออันนี้อาจารย์อุ้มใช้ของแบรนด์อันนี้อยู่นะคะ KXX นะคะตัวนี้
เวลาไปซื้อที่ไหน
มีขายที่ร้านทั่วไปค่ะหรือจะไป
ทั่วไป ร้านเสริมสวย
ร้านจำหน่ายอุปกรณ์เสริมสวย
วัดสันมีไหมวัดสัน
วสันต์ไม่มีค่ะตัวนี้จะเป็นร้าน A Beauty ในโคราชเรานะคะ
อ๋อบิวตี้
A Beauty หรือเกษาเนี่ยค่ะใช่
อ๋อบอกว่าบอกเวลาบอก
เป็นใส่ว่าเป็นเอา argan oil บำรุงผม
เก้นออยบำรุงผม
ใช่ เชื่อม ถูกต้องค่ะเห็นไหมหอมด้วยนะคะใส่ปุ๊บนุ่มปั๊บเห็นไหมนวดนวดนวดอย่างนี้เลยนะคะนี่โอ้โห
เย็นต้องสระผมเนาะสระเนาะ
เห็นไหม คะ
เย็นสระผมไหม
อันนี้เหรอคะไม่ต้องค่ะไม่ต้องเพราะตัวนี้มันเป็นตัวบำรุงใส่ได้เลยนะคะเห็นไม่ต้องสระผมนะคะใส่หลังสระนะคะตัวนี้
ก่อนนอน ถ่ายรูปเลยจ้ะ
เห็นไหมคะ สามารถอยู่ได้หลายวันเลยนะคะยิ่งใส่ผมก็ยิ่งดีมากๆเลยนะคะเห็นไหมเป็นรอนเป็นรอนแล้ว สวยมากนุ่มเลยเงาด้วยเห็นไหมคะผมคุณโต้งสวยมากเลยนะคะเนี่ยโอ้โห
ผมไม่รู้หรอกดูไม่ออกเลยครับ
ไม่ต้องทำสีเลยนะคะสวยจริงๆใน
ผมงอกครับผมงอก
<laughs> แต่ว่ามันสวยมากมันเป็นสีที่เป็น ombre ค่ะเป็น ombre ด้วยนะคะเป็น ombre คือการไล่ของสี
แปลว่าอะไรออมเอ อืม
ใช่ ombre มันจะเป็นเหมือน ombre มี balayage เห็นไหมคะมีดำแซมสวยมาก
เนี่ยถ่ายไปในถ่ายไปในจุดกระจกเลยครับนี่ถ่ายไปในกระจก
สวยมากเลย
ครับเรียบร้อยเนาะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะให้คุณต้องดูกระจกนะคะ
นี่
อ่ะเดี๋ยวให้ส่อง
ต้องมี
เออใช่แล้ว
ทำไงทำนี่ใช่ไหม
เดี๋ยวหมุนตัวนะคะ ว้าวเห็นด้านหลังไหมคะ เห็นกระจกหลังไหมคะเป็นไงบ้างคะ
มันเป็นแบบ
ใช่
ผมยิก
เห็นไหมคะ
ผมหยอง
เนี่ยค่ะแล้วก็มีรอนพุ่งด้วยเห็นไหมคะนี่
ถ่ายรูปหน่อย
เมื่อกี้ตรงนี้มันไม่มีทุยเลยตอนนี้พอซอยปุ๊บหลังจะทุยทันที
อืมอ๋อครับ
แล้วก็มีเนื้อผมขึ้นด้วยแล้วก็เป็น layer ด้วยสวยกว่าเดิมเลย
ครับ
เป็นรอนที่สวยมากเลยนะคะ
ถ้า ถามราคาถ้าประมาณนี้คนมาทำตามผมประมาณกี่บาท
ถ้าสระซอยที่ร้านจะอยู่ที่300
สระด้วยซอยด้วยแล้วก็เป่า
ใช่ค่ะ สระไดเซ็ต
สระไดเซ็ต 300 บาท
ใช่ค่ะ 300 บาท
ใช้เวลานานไหม
ส่วนใหญ่จะประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ
ใช่มือต้องติดต่อก่อนไหมครับ
ใช่ค่ะต้องจองคิวก่อนค่ะ
ขอเบอร์ครับ
0955469959 นะคะครูอุ้มนะคะใช่ค่ะ
ครูอุ้มเนาะ กรรมการประกวดทรงผมแห่งระดับประเทศไทยเนี่ยของแท้ครับเนี่ยมาอยู่บ้านเองนี่ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนาะอ่ะฝากร้านหน่อยครับ
ฝากร้านด้วยนะคะ อยู่ที่ถนนสำราญราษฎร์นะคะหลังโรงเรียนพิทักษ์ระหว่างกลางโรงเรียนพิทักษ์กับโรงเรียนโนนสูงศรีธานีนะคะ
ครับ
สถาบันอาจารย์อุ้มเวอร์แฮร์ค่ะสามารถปักหมุด พิมพ์คำเข้า Google ได้เลยนะคะ ที่ Google ปุ๊บขึ้นมาเลยทันทีค่ะครูอุ้มค่ะสถาบันอาจารย์อุ้มเวอร์แฮร์ค่ะก็จะขึ้นมาเลยแผนที่ก็จะมาที่ร้านที่นี่นะคะแล้วก็ขอฝากอีกนิดนึงนะคะโรงเรียนเสริมสวยนะคะเราก็จะเปิดเร็วๆนี้ด้วยนะคะคือทำเต็มรูปแบบนะคะเป็นห้องที่แบบสวยนะคะที่ร้านที่นี่ก็คือจะเป็นร้านของคุณแม่นะคะเดี๋ยวโรงเรียนจะ
คิดว่า อืม
ทำใหม่นะคะเดี๋ยวจะเชิญครูโต้งมานะคะหลังจากที่มาเชิญมาเปิดพิธีนะคะเปิดโรงเรียนเสริมสวยกันนะคะใช่ค่ะวันนี้ก็ครูอุ้มก็ขอขอบพระคุณครูโต้งมากนะคะค่ะขอบคุณทีมงานทุกท่านเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ร่ำรวยร่ำรวย ครับ ครับเดี๋ยวดูคุณแม่ยิ้มหน้าบานครับมีลูกค้ามานะครับนี่ลูกค้านะลูกค้าไม่ไปไหนลูกค้ามา
เอ
ลูกค้ามาต่อคิวครับโอ้คิวยาวไม่ยุดไม่หย่อนเลยครับ
อ ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ มาอุดหนุนกันเด้อครับโชคดีไม่ตั้งใจ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อน